พิมพ์เป็นอย่างสนุกสนาน
เดี๋ยวตกลงคุณเกมไหนได้คุณยามิกิเนี่ย
ก็ไม่รู้เนี่ย
จอย
เราจะทำอะไรเนี่ยเราจะทำอะไรกันเนี่ย
ก็รอแฮมเนี่ยไม่แฮมจะเกมไหนจะได้เลือกเลยไง
โยสุกะนี่ไง
โยสุกะโนโซล่า
มันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ห้าคนเหมือนเดิมนะ
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอา
เดี๋ยวเรา
เอา
เอา
เดี๋ยว
เราก็นึกว่าใครอะไรอย่าง request มาหรือเปล่า
นึกว่าจะ request จอยไม่มันบอกจอยกู
การมันเหลี่ยมกูอ่ะ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับ
เฮ้ยอันเลดเนาะ
ไอโนติ๊กต็อก
อยู่ใน site แล้วอ่ะเพื่อน
เอารอ
เลน่าใน site A
site B
ไม่ B J B อยู่ site B
โอ้โหกูกำลังจะเข้า site A เลย
ไม่
อยู่ใน site นี้มานานแล้วเจ
B
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
เราไปยังไงอะ
อันเปลี่ยนมีดให้กูด้วยดิ
โอ้ย
มึงจะซื้อทุกดาบเลยเหรอไอสัตว์
ตังค์มันเหลือ
ไปดาว
เฮีย
หลัง site หลัง site หลัง site เอ้ยมีเจ็ดมีเจ็ดมีเจ็ด
ฟ้ากูจะ60 40แล้วนะซันเลยสัตว์
วางวางวาง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูจะแพ้แบบนั้นไม่ได้
เป็นแบบ
กูจะแพ้แบบนั้นไม่ได้
ล่อเพื่อน
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูก็เกินไป
คอนเทนต์ที่เป่งเลย
เราเกินไปสวยสวยเฮ้ยเฮ้ยมันนอกตกมันนอกตกเฮ้ยมันนอกตกเฮ้ยมันนอกตกเฮ้ย
คอนเทนต์จัด
ทำไม เพื่อนเราไม่ตายวะเป็นไหม
ใช่ไหมน่าจะ
อันนี้มันแรงมาก
น่าฆ่าเพื่อนแล้วก็เอาหนึ่งแต้ม ulti อะไรเงี้ย
เอาเพื่อนเอาแต้ม
เออฆ่าเพื่อนเอาหนึ่งแต้มอันติ
จริงๆมันควรจะลบไอ้ลบ3แต้ม ulti ไว้ความจริงอะ
ดุมดุมดุมสโลกันเองด้วยสัตว์เพื่อนกูอะ
สโลเนสโลเนแน่นอนไม่ธรรมดา
ตันกันตันกันเองด้วยตันกันเองด้วย
รู้สึกหลบแบบหลบทุก
ขวาขวา
โอ้ย
ไปไปไปสั่งเวยมันไอสัตว์
โอ้ยมันเอาเอ็ดเอาเอ็ดเอาเอ็ดเออเซนเซอร์คือหุ่นนี่เองตายตายมันตายบูมปืนบูมนี่น่าเซฟมากเลยบูม
เฮ้ย
ไม่เอาเราไม่ตายนะไม่คิดว่านะเพื่อนเออไปเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเฮ้ยเดี๋ยวอยู่เยอะ
มาช็อปปืนเหมือนกัน
อยากชอบปืน
ไปไปสีสีกะลาสกะลาส
ล่าสุดเห็นอยู่หลังบ้าน
ไปไหนสันหลังมันไปไหน
ล่าสุดอยู่หลังบ้านอ่ะ
ออกมาไอเวน
หลังบ้านนี่บ้านเราใช่ไหม
ไอ้เหี้ยโอ้โหเนี่ย
แค่เล่นออฟบ้านเราเก็บแล้ว
มันยิงนูบจังเลยวะอะไร
ไอ้นี่นี่คนนึงนี่คนนึง
อยู่ในซอกอยู่ในซอกอยู่ในซอก ไม่ใช่ซอกอ่ะ
ไม่ใช่ซอกไม่ใช่ซอกมันอยู่แบบอยู่รองอยู่รองอยู่รอง
เกิดอะไรขึ้นวี
แม่นะ
มันยิ่งมา
โอเคแล้วมันเอ็ดจริงตายแน่
เออเออ
ยิงโบยิงโบ
เออ
สวย
ไม่ต้องเอ็ด
ต้องเอ็ดหรอก
ไม่ต้องวอเดไม่ต้องวอไม่ต้องวอ
ไม่ต้องวอไม่ต้องวอไม่ต้องวอ
หลบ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 ไม่ต้องวอ
เอาเราเอกูอะ
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ไม่ต้องดูไปบีอย่างเดียวบีอย่างเดียว
มิดอย่างเดียวมิดอย่างเดียวมิดอย่างเดียว
เลยกูขายบอล
แต่ว่าตาแรกมันจะเข้าเอ
กำลังมา
เขากระลาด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 
เฮ้ยซีซีซีเอ้ยมาแล้ว
มา
ไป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 เรา rotate ไปคนอื่น
ไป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 
ไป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 
ไป
ไปไปอยู่นั่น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 เออ
ซ้ายมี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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้
ที่บุกเข้ามาอะไรก็ไม่รู้ ตัวเหลือเกิน
มิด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 
ฝันร้าย
มิดมิดแล้วก็เอ็ดเฮ้ยซีซี
ซีแล้วซีแล้วไปไปไป
ซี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 เข้าไปเข้าไปไปบูมเดี๋ยวหิวให้บูม
ไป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 
ไอเจ
มีชูเพียอะไรล่ะมึงเห็นกูเป็นใคร เห็นกูเป็นตัวอะไร
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูมบูมมันลอยมันลอยฟ้ามันลอยฟ้า
ไปไป
เฮ้ยมี Phantom มี Phantom มี Phantom
อะไรเมื่อกี้มัน
ไปเจอ เย้
อะไรแบบนี้
เด็กเอา
โคตรคุณภาพ
กูท้องเจ็บคอ
โอ้จี
เฮ้ยเข้าซีไปแล้ว
เข้าซีเข้าซีนี่ไงไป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 
ลุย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 
เข้าซีไปแล้ว
เข้ามาแล้ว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 
ไม่เห็นคนอยู่มิดเลยวะ
มีเจ็ดตัว
แพนอยู่แพนอยู่แพนอยู่ ตายตายตาย
ลุมลุมเข้ามามีหลังก่อย
กูเต็ม
กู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 
เต็มหลังเลยกูเว้ย
กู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 
ก็กูอยู่นะ
กู never fake กู never fake
กูไม่เฟกด้วยมันอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่บ้านปะเห็นมันอยู่มิดอ่ะ
อยู่นี่บ้านเราเลยบ้านเรา
อะไร
อะไรวะเนี่ย
เพื่อนเตรียมเก็บปืนได้เลยเตรียมเก็บปืนได้เลย
เดี๋ยวนี้ Valo เขา reclaim site กันอย่างนี้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยยังสุดเลย
กระดาษโล่ง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วคน
เข้ามาแล้วเราโอเคโอเค easy easy
ไม่มีเข้าไหนไม่มี fake news fake news
เข้ามาแล้ว
อยู่ long สองตัวอยู่ long สองตัว
ตัว
โดนไป70โดนไป70เลน่าตัวเดียวล่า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  วิ่งล่าวิ่งล่า วิ่งล่าวิ่งล่าวิ่งเข้ากระลาดวิ่งเข้ากระลาดเลน่าเข้ากระลาด
วิ่งเข้ากระลาดกระลาด
เลน่าเข้ากระลาดเลน่าเข้ากระลาด
เหมือนมึง
ล่าล่าล่าโอดินโอดินโอดิน back site back site โอดิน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  back site วิ่งเข้าไปบีวิ่งเข้าไป
สองชีวิต
บีวิ่งเข้าไป
ไอ้เหี้ยเหมือนฆาตกร
วิ่งเข้าไปพี่ผู้ยิงมันฆ่ามัน
จะทำอะไร
โอ้เฟกจีจี
จีจี
โอ้เฟกจีจี
กูจะสอนการบินแบบมือโปรให้ดู เออพอแล้วมัน
กระสุนหมดกระสุนหมด ในใจโดนในใจโดนโอ้โห เดี๋ยวนะยามิกินี่นายไม่เช็คอย่างนั้นเหรอ นี่นายไม่ได้
เอ้ยผู้เน็ตหลุดไปแล้วผู้เน็ตหลุด
ดีเลยมากเลย
มันหลุดมันหลุด
ทำพี่อะไรกันวะเสียฝั่งนู้นไม่ใช่เสียฝั่งเรา
เดี๋ยวมันถือออฟ
เดี๋ยวนายมีเอฟเฟกต์แล้วเหรอ
มันถือออฟมายิงอย่างนี้
นายยังเป็นไม้ตินอยู่เลย
ไหม
30 seconds left.
แกนบอกว่ากูอยู่นี้ไงค่ะ ข้างหน้ามีคนนะตรงนี้
มันเอาออฟคืนแน่เลย
โนโคบไหม
จับหน้ามันออฟจับหน้ามัน
หว่าก็มาตรงนี้ก็มา
ไอจี
เอ้ยเหี้ย
ช่วงเวลาเปลี่ยนปืนพอดี
กระสุนเนี่ย
มันก็เสียออฟด้วย
มันได้ออฟคืนไม่นะ
อย่างกาว
ไปเลยไปทันที
ดูเอลีศูนย์ศูนย์อยู่เลย
เอาไปทำอะไร
เดี๋ยวกูบินใหม่เดี๋ยวกูบินใหม่เดี๋ยวกูบินใหม่เมื่อกี้บินพลาด
บินพลาดบินพลาดบินพลาด เอาแบบสวยๆนะ มึงเอาแวนนอกไปเลยไหม
ในบีเลย
เอาไหม
ไม่แค่นี้ก็พอแล้ว
ไป
บินสวย
ตรงนี้มีคนเลื่อนตรงนี้มีสกาย สกายปล่อยนกมา
ดู
เฮ้ยคนนี้
ไปไหนแล้ว
ระเบิดมึงไอ้ยังไม่ทันได้กดอ่ะไม่นับเห็นหลังระเบิดยังไงเนี่ย
ล้มหนึ่ง
เพื่อนแผ่นได้แผ่นได้แผ่นซีได้ชัวร์เลยได้ชัวร์เลย อีกตัวนึงอยู่ตรงนี้อีกตัวนึงอยู่ตรงนี้มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว สวยยังมีกุยตัวจัง
ไซเปอร์อยู่เออะ
เข้า
ไอ้เหี้ยออฟด้วยนะ
โยนบาไปเข้าห่วงด้วยสัตว์
โอ้โหมีใครดูจอกูอยู่ไหม
หลอกน่ะมึงรู้อย่างนั้นน่ะมันก็เหมือนสุ่มกาชาแหละ
เดี๋ยวก็สุ่มมันก็หมดแล้วจริง
โดดมาแล้วโดดมาแล้ว
ตัดคอไปจอเดียว เอ้ย
กูเพื่อนกูแพ้อยู่กูเพื่อนกูแพ้อยู่
ซ้ายเอลอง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 
One enemy remaining.
ไปเอาอีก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 
นะบอก
มิดมิดมิด
ไม่ใช่เราติ๊กเฉยติ๊กเฉย
มิดที่ไหนเราอยู่
ไปทีละคนสองคนไปทีละคนสองคน
3 4 3 4 3 4
เพื่อนกู3-4 คนเดินผ่าน A short ไปได้ไงวะเนี่ย
มีคน fake news มีคน fake news
ทำไมกูเดินมากูเจออ่ะ
เฮ้ยคุณซันเล่น Sheriff เป้าไม่ต้องซื้อ